ยินดีต้อนรับสู่การอบรมออนไลน์ในหัวข้อการทำงานของเครื่อง GasBadge Pro ในส่วนแรกเราจะมาเริ่มกันที่ส่วนประกอบของเครื่องมือ โดยตัวแรกจะเป็นเซ็นเซอร์ จะอยู่ทางด้านบนของเครื่องมือ เราสามารถใส่หัววัดแก๊สได้ในตำแหน่งนี้ ตัวที่สอง สามารถพกติดไว้ที่กระเป๋าเสื้อของผู้ใช้งานได้ และสามารถเอียงตัวเซ็นเซอร์ เพื่อให้หน้าจอแสดงผลถูกป้องกันจากบันทึกการกระแทก มีปุ่มเปิดและปิดเพื่อทำการเปิดและปิดตัวเครื่อง ถัดไปเป็นปุ่มเสียงแจ้งเตือน โดยตัวเครื่องจะหุ้มด้วยยางเพื่อป้องกันการกระแทกจากการตกหล่น ถัดมาจะเป็นพอร์ต ไอ อาร์ ดี เอ พอร์ต ซึ่งเป็นช่องสัญญาณอินฟราเรดที่สามารถเชื่อมอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ เช่น Data Link หรือเครื่องพิมพ์อินฟราเรด ถัดไปเป็นปุ่ม Up และ Down ที่สามารถเลื่อนขึ้นและลงได้ เป็นปุ่ม Enter เพื่อเข้าสู่ตัวเลือกของเครื่องมือนั้น หน้าจอ แอล อี ดี ที่สามารถมองเห็นและรองรับการแสดงผลได้ทุกที่ ถัดไปจะเป็น แอล อี ดี เลนส์ โดยมีเลนส์แบบ แอล อี ดี แบบฝ้าเพื่อการแสดงหน้าจอการแจ้งเตือนด้วยแสงที่ชัดเจน และสุดท้ายจะเป็นส่วนของ Gore-Tex Patch ซึ่งอยู่ส่วนด้านบนสุด ผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนได้เมื่อมีความสกปรกหรือมีรอยขีดข่วน ถัดมาจะเป็นขั้นตอนในการทำงาน โดยทาง Industrial Scientific เป็นผู้ออกแบบการผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์ จึงขอแนะนำให้ทำตามขั้นตอนพื้นฐาน สี่ ขั้นตอนนี้ เพื่อเป็นการตรวจสอบให้แน่ใจว่าอุปกรณ์มีความพร้อมและมีความสามารถในการใช้งาน ขั้นตอนแรกก่อนการใช้งานให้กดปุ่มเปิดและตรวจเช็คสถานะของแบตเตอรี่ เพื่อให้แน่ใจว่าแบตเตอรี่มีปริมาณเพียงพอต่อการใช้งาน ขั้นตอนที่สอง การเซตเครื่องมือให้เป็นศูนย์ คือการทำให้ตัวเซ็นเซอร์มีบรรทัดฐานในบริเวณที่มีอากาศที่บริสุทธิ์ เช่น ในการตรวจวัดบริเวณที่มีแก๊สพิษ ให้ทำการกด zero เพื่อให้เซ็นเซอร์อ่านค่า zero ในสภาวะแวดล้อมที่มีอากาศบริสุทธิ์ สิ่งสำคัญคือ เมื่อเราตั้งค่าให้เป็นศูนย์แล้ว ให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเครื่องมือเป็นศูนย์ในสภาวะแวดล้อมที่มีอากาศที่บริสุทธิ์เท่านั้น หากค่าเป็นศูนย์ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่บริสุทธิ์ การอ่านค่าที่ได้ก็อาจมีการคลาดเคลื่อน ขั้นที่สาม ขั้นตอนการทดสอบการกระแทกหรือ Bump Test หมายถึงการแสดงความเข้มข้นของก๊าซโดยย่อเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าเครื่องมือมีการแจ้งเตือนในระหว่างทำการทดสอบ มีการสั่นสะเทือน ขึ้นสัญญาณเตือนด้วยภาพและเสียง การทดสอบการกระแทกนี้จะบอกได้ว่าเมื่อคุณอยู่ภายใต้สภาวะที่ไม่เหมาะสมหรืออันตราย ตัวเครื่องจะทำการแจ้งเตือนให้คุณทราบ และคุณอาจจำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากพื้นที่นั้นเพื่อความปลอดภัย ขั้นที่สี่ Clear Peak หรือการล้างค่าพีค พีคบนหน้าจอจะทำการอ่านค่าสูงสุด ทำให้ผู้ใช้งานเห็นค่าความเข้มข้นสูงสุดของแก๊สที่วัดได้ และหากติดตั้งเซ็นเซอร์ออกซิเจน ก็จะอ่านค่าต่ำสุดของออกซิเจน โดยตัวค่าพีคที่มีความเข้มข้นสูงจะแสดงข้อมูลอยู่ภายในเครื่อง จนกว่าผู้ใช้งานจะทำการล้างข้อมูลค่าสูงสุดนั้นออก แต่การอ่านค่าสูงสุดจะถูกบันทึกในหน่วยความจำของเครื่อง หมายความว่าเมื่อคุณกดปิดเครื่อง GasBadge Pro แล้วเปิดใหม่อีกครั้ง ค่าสูงสุดก็จะถูกเก็บไว้ในเครื่องมือนี้ แม้จะถอดแบตเตอรี่ออกแล้วใส่กลับไปใหม่ เสมือนกับกล่องดำบนเครื่องบินที่มีความจำที่ไม่ลบเลือน เมื่อมีเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นเวลานาน ก็จะยังจดจำค่าสูงสุดได้ และสามารถดูได้ว่าปริมาณแก๊สที่สูงสุดมีค่าเป็นเท่าใด ถ้าแบตเตอรี่หมดก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ข้อมูลจะถูกจัดเก็บดังเดิม ถัดมาจะเป็นการเปิดเครื่อง การเปิดเครื่องทำได้โดยกดปุ่ม On ค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะเปิดติด และตัวเครื่องจะส่งเสียงปี๊บสั้นๆ เมื่อเปิดเครื่องแล้วจะเห็นหน้าจอสว่างทุกจุด โดยเริ่มต้นที่หน้าจอด้านนี้ ทางที่ดีควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกส่วนของหน้าจอเปิดติด โดยจะเห็นเครื่องหมายซอฟต์แวร์ของเครื่องมือ จากนั้นหน้าจอจะแสดงวันในการสอบเทียบครั้งล่าสุด หรืออีกกี่วันจะถึงวันสอบเทียบตามที่กำหนด โดยการสอบเทียบจะขึ้นอยู่กับเครื่อง GasBadge Pro ว่าถูกตั้งค่าไว้แบบไหน ผู้ใช้งานจะเห็นหน้าจอตามนี้ เมื่อจอนับถอยหลังเสร็จจะเข้าสู่การใช้งานจริง โดยลูกศรทางด้านซ้ายจะแสดงให้เห็นสถานะเครื่องหมายถูกต้อง หมายถึงเครื่องปกติสามารถใช้งานได้ หากมีเครื่องหมายตกใจ หมายถึงมีบางอย่างผิดปกติ ถัดมาลูกศรที่ชี้แสดงถึงตัวปริมาณแบตเตอรี่ที่บ่งบอกว่ามีปริมาณพลังงานเหลือเท่าไหร่ ถัดมาจะเป็นลูกศรที่ชี้ทางด้านขวา เป็นตัวเซ็นเซอร์ที่อ่านค่าแก๊ส และหน่วยของแก๊สที่วัดได้บนมุมขวา คือชนิดของแก๊สที่ทำการติดตั้งเพื่อวัดค่า ตามที่กล่าวไว้ข้างต้นต้องทำให้เครื่องมือมีค่าเป็นศูนย์ก่อนการใช้งาน โดยฟังก์ชัน Zero ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศบริสุทธิ์ ให้ทำการกดปุ่ม Up สองครั้ง จะแสดงเครื่องหมายศูนย์ที่มีขีดทับผ่าน กระพริบ ให้กดปุ่ม Enter เมื่อกดแล้วจะเห็นเครื่องหมายที่มีศูนย์ขีดทับผ่าน และเครื่องหมายนาฬิกา พร้อมกับไฟกระพริบบนหน้าจอ เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว ตัวเครื่องจะส่งเสียงปี๊บสั้นๆ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน และถามว่าต้องการสอบเทียบหรือไม่ จากนั้นให้รอตัวเครื่องเสร็จสิ้น หรือสามารถกดปุ่ม On หรือ Off เพื่อออกจากเมนูที่ไม่ต้องการได้ หากต้องการสอบเทียบให้กดปุ่ม Enter เมื่อเห็นไอคอนขวดแก๊สสอบเทียบ โดยตัวเครื่องจะทำการตั้งค่าอยู่ในโหมดการสอบเทียบ มาดูวิธีการตั้งค่าเครื่อง GasBadge Pro ให้เป็นศูนย์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตรวจสอบให้แน่ใจว่าสภาวะแวดล้อมนั้นเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ โดยให้กดปุ่ม Up เป็นเลขศูนย์ จะแสดงเครื่องหมายศูนย์ที่มีขีดทับผ่านกระพริบ หลังจากนั้นกดปุ่ม Enter จากนั้นจะเห็นสัญลักษณ์นาฬิกากระพริบ นี่เป็นเพียงการแจ้งเตือนให้คุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ในโหมดการทำ Zero เมื่อโหมด Zero เสร็จแล้วจะเห็นเครื่องหมายถูกต้องอยู่ที่มุมบนซ้ายของหน้าจอ และเครื่องจะส่งเสียงปี๊บสั้นๆ จากนั้นเครื่องมือจะถามว่าต้องการสอบเทียบหรือไม่ สิ่งที่ต้องทำคือกดปุ่ม On หรือจะปล่อยให้เครื่องหมดเวลา ในที่นี้เราจะปล่อยให้เครื่องหมดเวลา ขั้นที่ สาม คือ Bump Test เป็นการทดสอบการกระแทก แนะนำให้ทดสอบการกระแทกบนตัวเครื่อง GasBadge Pro ในระยะสั้นๆ ต่อความเข้มข้นของแก๊สที่รู้ปริมาณแน่นอน เพื่อเป็นการทดสอบตัวเซ็นเซอร์ และสัญญาณการแจ้งเตือน หากเครื่องมือทำงานไม่ถูกต้อง ควรทำการสอบเทียบแบบเต็มรูปแบบก่อนการใช้งาน เมื่อจะเปิดการใช้งานคุณสมบัติ Bump Test ให้กดปุ่ม Up สาม ครั้ง ก่อนจะเห็นสัญลักษณ์คำว่า Bump เริ่มกระพริบ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคุณกำลังอยู่ในโหมดทดสอบการกระแทก เมื่อคำว่า Bump กระพริบให้กดปุ่ม Enter แล้วจะเห็นตัวเลขเริ่มกระพริบ พร้อมกับสัญลักษณ์ตัว B ที่แสดงอยู่บนหน้าจอทางด้านมุมบนขวา กดปุ่ม Enter และต้องใส่ชนิดแก๊สที่ใช้สำหรับสอบเทียบ โดยจะเห็นสัญลักษณ์บนหน้าจอเพิ่มมากขึ้น เช่นเดียวกับหน้าจอทางด้านขวามือ เมื่อเครื่อง GasBadge Pro ทำการทดสอบเสร็จแล้ว ถ้าตัวเซ็นเซอร์ผ่านการทดสอบ ตัวเครื่องจะส่งเสียงปี๊บสั้นๆ และกลับไปที่หน้าจอการทำงานแบบเรียลไทม์ เช่นเดียวกับหน้าจอในทางด้านขวามือ การทดสอบการกระแทกต้องมีตัวควบคุมการไหลมาตรฐาน โดยจะใช้อัตราการไหลที่ ศูนย์จุดห้า ลิตรต่อนาที การทดสอบสามารถทำได้โดยใช้ถังแก๊ส Bumper Gas Cylinder ซึ่งแก๊สจะออกเป็นละออง โดยแก๊สจะพัดมาโดนที่ด้านบนของตัวเซ็นเซอร์ เรามาดูตัวอย่างการทดสอบการกระแทกการชนของเครื่อง โดยใช้ฟังก์ชันเมนู ให้กดปุ่ม Up สองครั้ง โดยครั้งแรกกด Up จะเห็นเครื่องหมายศูนย์ที่มีขีดทับผ่านและกระพริบ ให้กดปุ่ม Up อีกหนึ่งครั้ง จะเห็นคำว่า Bump กระพริบ กดปุ่ม Enter คุณจะเห็นเครื่องหมาย B ที่อยู่มุมขวา และไอคอนก๊าซสอบเทียบกระพริบอยู่ที่มุมล่างซ้าย ทำการเปิดเครื่องปรับลมบนขวดแก๊สที่อยู่ด้านบนของตัวเซ็นเซอร์ โดยเลขบนหน้าจอจะเพิ่มขึ้น และรอให้การทำงานจนสิ้นสุดการทดสอบนี้ จะเห็นเครื่องหมายถูกต้องอยู่ที่มุมบนซ้ายและเสียงดังปี๊บสั้นๆ จากนั้นก็รอให้หน้าจอกลับไปยังการทำงานแบบเรียลไทม์ นั่นแปลว่าการทดสอบนี้เสร็จสิ้นแล้วหากการทดสอบ bump test ในเครื่องถูกปิดการใช้งาน ก็ยังมีวิธีอื่นในการทดสอบการกระแทก นั่นคือการตรวจสอบการทำงานแบบเรียลไทม์ ให้คุณเปิดขวดแก๊สควบคุมแก๊สสอบเทียบ โดยใช้ถ้วยแคลเสียบบนตัวเซ็นเซอร์ และตัวเลขบนหน้าจอจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เป็นการตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการแจ้งเตือนเมื่อมีค่าแก๊สในระดับที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่อทดสอบจนพอใจแล้ว ก็สามารถถอดถ้วยแคลออกได้ เพื่อให้ตัวเครื่องอ่านค่าแก๊สในระดับที่ค่อยๆลดลง ดังวิดีโอและขั้นตอนที่ สี่ คือการล้างค่าพีคสูงสุดที่อ่านได้ หากผู้ใช้งานต้องการจะล้างค่าให้กดปุ่ม Up สี่ ครั้ง แล้วจะเห็นเครื่องหมายยอดภูเขาที่มีลูกศรชี้ไปทางด้านขวา ดังหน้าจอทางด้านซ้ายมือ แสดงให้เห็นว่าหน้าจอกำลังทำการอ่านค่าสูงสุดที่เท่าไหร่ เมื่อมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ที่เป็นแก๊สพิษ และหน้าจอทางด้านขวาจะแสดงการอ่านค่าเมื่อมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ออกซิเจน หากต้องการจะล้างพีคให้กดปุ่ม Enter แต่เมื่อผู้ใช้งานกดปุ่ม Enter แล้ว หากเซ็นเซอร์ที่เป็นแก๊สพิษ การอ่านค่าจะกลับไปเป็นศูนย์ทั้งหมดเหมือนกับหน้าจอทางด้านซ้ายมือ และหากติดตั้งเซ็นเซอร์เป็นออกซิเจน จะอ่านค่าได้ ยี่สิบจุดเก้า ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ในสภาวะแวดล้อมที่มีอากาศบริสุทธิ์ โดยในวิดีโอถัดไปนี้จะเป็นการส่งสัญญาณในการแจ้งเตือนระดับต่ำของเครื่อง GasBadge Pro และวิดีโอถัดมาจะเป็นการส่งสัญญาณในการแจ้งเตือนระดับสูงของเครื่อง GasBadge Pro เงื่อนไขการแจ้งเตือน หากเซ็นเซอร์สัมผัสกับความเข้มข้นของแก๊สที่สูงเกินกว่าช่วงของการวัดได้ เครื่องมือจะแสดงตัว โอ อาร์ หรือ Overage คือเกินช่วง สำหรับเซ็นเซอร์ออกซิเจนและเซ็นเซอร์แก๊สพิษ โดยสภาวะนี้จะถูกล้างแบบอัตโนมัติ และเมื่อความเข้มข้นของแก๊สลดลงจนสามารถวัดได้ ค่าก็จะกลับสู่ภาวะปกติ นอกจากนี้ตัวเครื่อง GasBadge Pro สามารถแสดงจำนวนวันนับตั้งแต่การสอบเทียบครั้งล่าสุด หรืออีกกี่วันกว่าจะถึงการสอบเทียบครั้งถัดไป ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้ต้องการให้ตัวเลือกนี้แสดงอย่างไร หากต้องการหน้าจอนี้ให้กดปุ่ม Up ทันทีที่หน้าจอแสดงขึ้น โดยจะเห็นเป็นสามเหลี่ยมชี้ขึ้น ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าอีกกี่วันจะถึงวันการสอบเทียบอีกครั้ง นอกจากนี้ตัวเครื่องยังสามารถบันทึกค่าเฉลี่ยระดับสารเคมีในบรรยากาศการทำงาน โดยกดปุ่ม Up หลาย ๆ ครั้งจนกว่าจะขึ้น ที ดับเบิลยู เอ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ หากค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักเกินตัวเครื่องจะเข้าสู่การเตือนแบบ ที ดับเบิลยู เอ หากผู้ใช้งานต้องการตรวจสอบหน้าจอนี้ ให้กดปุ่ม Up อีกหลาย ๆ ครั้ง จนเห็นหน้าจอนี้ พร้อมกับสัญญาณเตือนและตัวอักษร ที ดับเบิลยู เอ ที่เครื่องบันทึกไว้ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังสามารถดูค่าความเข้มข้นสูงสุดที่สามารถปฏิบัติงานได้ โดยกดปุ่ม Up หลาย ๆ ครั้งจนกระทั่งเห็นตัว เอส ที อี แอล ขึ้นบนหน้าจอ หากค่าที่ได้เกินมาตรฐาน ตัวเครื่องจะทำการแจ้งเตือน หากต้องการให้เห็นหน้าจอนี้ ให้กดปุ่ม Up หลาย ๆ ครั้ง ให้ตัวเครื่องแสดงหน้าจอดังนี้ ตัวเครื่องจะเข้าสู่ เอส ที อี แอล Alarm Screen หมายถึงค่าความเข้มข้นสูงสุดที่ผู้ปฏิบัติงานสามารถสัมผัสได้อย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาสั้น ๆ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีการบันทึกข้อมูลที่สามารถอยู่ในระยะเวลาที่กำหนด สามารถสร้าง section ที่บันทึกข้อมูลใหม่ได้โดยทำการกดปุ่ม Up หลาย ๆ ครั้ง จนกว่าจะเห็นไอคอนที่แสดงอยู่บนหน้าจอ และหากต้องการจะสร้างการบันทึกข้อมูลใน section นี้ ให้กดปุ่ม Enter และค่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้น ตัวเครื่อง GasBadge Pro มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซี อาร์ ทู และมีอายุการใช้งาน สองพันหกร้อย ชั่วโมง ตัวแสดงเวลาทำงานของแบตเตอรี่จะอยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอแสดงผล ซึ่งระบุไว้ว่ามีความจุของแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ หน้าจอนี้แสดงให้เห็นว่ามีปริมาณแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าจอนี้แสดงให้เห็นว่ามีปริมาณแบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหน้าจอนี้แสดงให้เห็นว่ามีปริมาณแบตเตอรี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อแบตเตอรี่หมดตัวเครื่องจะแจ้งเตือนเสียงปี๊บเป็นระยะระยะ เพื่อแจ้งผู้ใช้งานว่าต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว หากใช้งานจนถึงแบตเตอรี่ไม่เพียงพอ หน้าจอจะแสดงเครื่องหมายตกใจและขึ้นว่า Fail แปลว่าแบตเตอรี่เสียหาย หากเกิดกรณีนี้ขึ้นจะต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ปุ่มสุดท้ายเป็นการปิดปุ่มการใช้งานให้กดปุ่ม On Off ค้างไว้ จะได้ยินเสียงปี๊บ ห้า ครั้ง และเครื่องจะทำการปิดลง